ขั้นตอนง่ายๆในการสมัครร่วมกิจกรรม เจ็ด เอช ดี Charity Virtual Run สองพันยี่สิบ ขั้นตอนที่ หนึ่ง นักกีฬาเข้าสู่หน้าข้อมูลได้จาก ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช เจ็ด ดอท คอม สแลช เจ็ด เอช ดี Charity Virtual Run สองพันยี่สิบ หรือค้นหาข้อมูลได้จากเว็บไซต์ลันลา โดย search คำว่า เจ็ด เอช ดี Charity Virtual Run สองพันยี่สิบ ขั้นตอนที่ สอง นักกีฬาอ่านข้อมูลรายละเอียดของงาน ขั้นตอนที่ สาม นักกีฬาตัดสินใจซื้อตั๋วโดยกดปุ่มสมัครเลย ขั้นตอนที่ สี่ นักกีฬากรอกข้อมูลการสมัคร ขั้นตอนที่ ห้า ชำระเงินโดยเลือกช่องทางที่สะดวก แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ และวิธีการส่งผลวิ่งนะคะ สามารถส่งได้จากแอปพลิเคชันต่างๆ หรือว่านาฬิกาที่จับระยะทางได้ หรือว่าถ่ายจากหน้าจอบนลู่วิ่งก็ได้เหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยุ่งยากง่ายกว่าที่คิด มาร่วมวิ่งไม่เสียเที่ยวไปด้วยกัน ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช เจ็ด ดอท คอม สแลช เจ็ด เอช ดี Charity Virtual Run สองพันยี่สิบ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ลันลา ดอท คอม ค่ะ
ร่วมสนับสนุนสุขภาพดีโดย ลอรีเอะเนเชอรัลคูล นมถั่วเหลืองไวตามิล น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ น้ำแร่ผสมวิตามินบีรวมตราอควาวิส